ที่เป็นนวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีแบบพกพา
ค่ะ อ่า
นะครับ เพื่อสุขภาพเรา นะมันมี quantum sensor ที่สามารถ
ค่ะ
รู้ร่างกายความถี่ในร่างกายของเรา
โอ้
นะว่าสมดุลหรือไม่สมดุล
ค่ะ
นะครับ แล้วมันจะสามารถปรับให้เรา นะครับ กลับมามีสมดุลมีเสถียรภาพมากขึ้น เพื่อสุขภาพแบบองค์รวมที่ดีขึ้น
ค่ะ ประสิทธิภาพมันแรงกล้ายังไงคะท่านขา
มี quantum sensor ที่สามารถรู้พลังงานในร่างกาย
อ๋อ
นะครับ แล้วมันจะสามารถดึงข้อมูลออกมาได้
ค่ะ
นะครับ แล้วข้อมูลนี้นะครับ เราสามารถปรับข้อมูลใหม่
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีข้อมูลใหม่ที่ดี แล้วร่างกายอันนี้มันจะดีขึ้นตาม
อืม ค่ะ
นะครับ นี่คือหัวใจของเทคโนโลยีนี้เลย
ค่ะร่างกายแบบเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านขา
อ่าคลื่นความถี่นี้จริงๆมันจะละเอียดกว่าเม็ดเลือด
ค่ะ โอ้ละเอียดมากกว่านั้นเลยเหรอคะโอ้
ใช่ครับมันลงไปถึงเขาเรียกว่าเป็น quantum energy
โอ
นะครับมันเป็นพลังงานล้วนๆเลยครับ
้ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าเซลล์เม็ดเลือดเนี่ยยังถือว่าใหญ่ไป
ค่ะ
นะครับ แต่ในเชิงของพลังงานนะครับ มันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุด และพลังงานตรงนี้เองนะครับ มันจะมีข้อมูลที่สำคัญ
ค่ะ
นะและข้อมูลนี้จะบอกว่าเราจะป่วยหรือไม่ป่วย นะครับ แล้วเครื่องนี้สามารถบอกนะครับ
อ๋อ
ว่าข้อมูลเราเป็นยังไงตอนนี้นะครับ แล้วปรับข้อมูลปรับคลื่นความถี่ของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องแรกของโลกไหมคะ
ถือว่าเป็นเครื่องแรกที่ใช้ง่ายที่สุด
ที่ใช้ง่ายที่สุดในประเทศไทย
ใช้ง่ายที่สุดตอนในประเทศไทยเลยนะครับ จริงๆในทั่วโลกเลยก็ได้
อ๋อ
เพราะอันนี้ทำจากเยอรมัน
อ๋ออ๋อค่ะ
นะอันนี้ผลิตจากเยอรมันเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณภาพของของเครื่องนี้ถือว่าทนมากเสถียรมากนะและและความความฉลาดความเก่งของเครื่องเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องรู้อะไรมากเลย
ค่ะ
เชื่อเครื่องอย่างเดียวนะครับ เพราะเครื่องนี้สามารถวิเคราะห์
โอ้ ค่ะ
นะครับ รู้กระทั่งแม้กระทั่งตับไตไส้พุงของเรานะครับ ว่าสมดุลไม่สมดุล
โอ้
ถูกต้อง
พกพาเครื่องนี้แล้วอุ่นใจอุ่นกาย
เล็ก ใช่เล็กแค่นี้แหละครับ
เล็กแค่นี้
ครับไม่ต้องใหญ่แล้วนะครับ
โอ
เพราะว่านี่คือเทคโนโลยีล่าสุดแล้ว
้ ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจสามารถทดลองเครื่องได้ ออฟฟิศอยู่ที่ตึกไทม์สแควร์ชั้น ยี่สิบห้า อโศกค่ะ มีทีมผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่หลังคลิปค่ะ แล้วพบกันค่ะ